ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ ชะตาชีวิตแก้ไขได้ แต่ต้องแก้ไขด้วยตนเอง คติธรรมบทที่ หกสิบเอ็ด หนึ่ง ยิ่งแข็งแกร่งเท่าใด ยิ่งต้องวางตัวอยู่ต่ำ มีเพียงการรักษาความสมดุล จึงปกครองได้อย่างยาวนาน ความสามารถยิ่งมากเท่าไร ยิ่งต้องปกครองด้วยความรักเมตตาและอ่อนน้อม ความสามารถคืออาวุธ ซึ่งต้องอยู่ในมือของผู้มีเต๋า จึงสามารถขจัดอุปสรรคขวากหนามให้โลกได้ สอง มนุษย์เป็นของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติมิได้เป็นของมนุษย์ มนุษย์ต้องรวมตนเองเข้าสู่ระบบของฟ้าดิน จึงได้รับการหล่อเลี้ยง มีเพียงการทุ่มเทใจรับใช้มหาชน จึงสามารถให้ชีวิตดีขึ้นได้ สาม ผู้อยู่ตำแหน่งสูง ให้ประโยชน์แก่ผู้อยู่เบื้องล่างได้ จึงก้าวเดินได้มั่นคงและยาวไกล ผู้นำที่ดีที่สุดไม่ใช่คนที่คอยชี้นิ้ว แต่คือผู้ที่ทำเป็นแบบอย่าง มิได้เป็นแค่คนดี แต่มีความกล้าในการแบกความรับผิดชอบ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้อื่น ทุกคนจึงยินดีใช้ความรักปกป้องเรา สี่ ชะตาชีวิตนั้นแก้ไขได้ แต่ต้องแก้ไขด้วยตนเอง ทุกการเลือกสรรจะสื่อเชื่อมกับจิตสำนึกที่ขึ้นขึ้นลงลงตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องตอบแทนด้วยการสำนึกบุญคุณเสมอ นี่คือการพัฒนาระดับจิตสำนึก การมีจิตที่สำนึกบุญคุณอยู่เสมอ นำโอกาสมาให้ไม่หมดสิ้น ชีวิตที่สำนึกบุญคุณต้องดีแน่นอน ห้า ชีวิตที่มีความสุขและทุกข์อยู่ด้วยกันเสมอ เมื่อจิตภายในมีสติ ปัญหาจึงไม่รบกวนเราอีก เพราะฉันได้สลายร่างรองรับความทุกข์และสุขไปแล้ว หก ความสูงส่งไม่เกี่ยวข้องกับชาติกำเนิด ความสูงส่งนี้หมายถึงระดับความคิด พฤติกรรม และการแบกรับ เมื่อสำเร็จแล้วยังสามารถกดตัวเองให้อยู่ต่ำได้ ไม่ว่าเวลาใด ยังยืนหยัดรักษาเต๋าในดวงจิตอย่างเสมอต้นเสมอปลาย คือความสูงส่ง ความแตกต่างระหว่างบุคคลอยู่ที่สภาวะจิตเท่านั้น เมื่อจิตไร้กรอบจำกัด สภาวะจึงไร้ขอบเขต เมื่อสภาวะไร้ขอบเขต ความผาสุกจึงไม่มีที่สิ้นสุด เจ็ด บางเรื่องที่สวรรค์จงใจให้เราทำไม่สำเร็จ เป็นไปได้มากว่ากำลังคุ้มครองเรา สรรพสิ่งในโลกล้วนมีชะตากรรมของตน อย่ากลัวการสูญเสีย สิ่งที่สูญเสียไปมิได้เป็นของเราแต่แรกแล้ว และไม่ต้องกลัวการทำร้าย สิ่งที่ทำร้ายเราได้ล้วนถูกลิขิตไว้แล้ว ขอเพียงสำรวจภายในและพัฒนาตนให้สมบูรณ์ ดอกไม้แห่งความผาสุกจะเบ่งบานได้เอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกอ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด